คุณลูกค้าจะหารถกระบะ 4 ประตูใช้งานกลับบ้านนะผ่อนหมื่นต้นๆ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าเลยครับ Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว Hi-Lander และที่สำคัญได้เครื่อง 1,900 ตัว Z ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะตัวนี้ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะฮะ เส้นสียางยังอยู่เลยนะแล้วก็เรียกว่าช่วงล่างสมบูรณ์นะเนี่ยเป็นรถใช้งานในเมืองจริงนะไม่ได้ไปลุยอะไรเยอะแยะนะครับรถคันนี้ปี 2018 ตีไปเนี่ยรถปีนี้เข้าปีที่ 5 แล้วนะครับวิ่งอยู่ 63,000 ปีละหมื่นกว่าโลคันนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับใช้ได้ทุกโอกาสทุกสถานการณ์และที่สำคัญนะผ่อนเดือนละประมาณหมื่นต้นๆแค่นั้นเองรถคันนี้เนี่ยฟรีดาวแน่นอนจ้ะฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวเลยนะจ๊ะเพราะว่ายอดจัดเนี่ยล้นๆคันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับนอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วราคาก็คุ้มค่าอีก สวัสดีครับมาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับวันนี้ครับ รถยอดนิยมใหม่คัน Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว Hi-Lander และที่สำคัญได้เครื่อง 1,900 ตัว Z ด้วยนะตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคนหาเยอะมากเพราะราคาตอนนี้น่าสนใจจริงนะครับคนหารถกระบะ4ประตู auto ด้วยนะ และที่สำคัญนะผ่อนเดือนละประมาณหมื่นต้นๆแค่นั้นเองนะ คันนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับใช้ได้ทุก เรียกว่าทุกโอกาสทุกสถานการณ์รอด้วยนะที่สำคัญนะเป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วก่อนเป็น All New D-Max นะครับแล้วได้เครื่อง DDI Blue Power เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเอาล่ะเรามาดูกันคันนี้น่าใช้แค่ไหนนะครับนี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าโฉมสุดท้ายเนี่ยไฟหน้าเขาเป็นไฟใหม่นะเป็น Projector Headlight Daytime Running Light แบบนี้นะฮะตัว Z มีมาอย่างนี้แล้วที่บอกไฟใหม่คือนี่ นะครับที่ได้ไฟใหม่คือนี่มีแถบโครเมียมอยู่ด้านบนอย่างนี้เลยนะครับนี่คาดตั้งแต่ เนี่ยคิ้วของไฟเนี่ยนะครับไล่ยาวไปถึงจดแผงกระจังหน้าเต็มแบบนี้เป็นโครเมียมหมดเลยนะดูหล่อมากนะครับไอกระจังหน้าด้านล่างเนี่ยเป็นแบบเขี้ยวแบบนี้อันนี้คือโฉมสุดท้ายแล้วดูดีดูหล่อเลยนะครับแน่นอนตัว Z มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับมีกรอบโครเมียมล้อมรอบแบบนี้ดูสวยงามหรูหรานะครับแล้วก็ได้สีเงินอันนี้สีตัวนี้รักษาง่ายมากสีเงินไม่ต้องกังวลเลยแล้วรถคันนี้นะบอกก่อนวิ่งน้อยจริงนะครับวิ่งน้อยเดี๋ยวเรามาดูวิ่งเลขไมล์เท่าไหร่นะดูจากนี้ก็ได้นะล้อแม็กเราได้นี่เป็นล้อแม็ก standard โรงงานนะครับขนาด 18 นิ้วเลยนะของ D-Max จะมาพร้อม 18 นิ้วนี้เป็น standard โรงงานเลยใช้ลายนี้ใช้ตั้งแต่รุ่นเรียกว่าตัว Z จนถึง V-Cross เลย ต่างกันที่แบบ มีทำเป็นสี two-tone หรืออลูมิเนียมตอนนี้ตัว Z เราเป็นอลูมิเนียมอย่างเดียวนะฮะสวยงามยางได้ยางโอ้โหสภาพสมบูรณ์มากเลยนะเป็นยางของ Nexen นะครับตัวนี้นะแต่ว่ายางสมบูรณ์จริงนะครับดูดีมากนะครับตัวนี้นะฮะยังใช้ยาวๆแน่นอนนะครับการันตี นี่รถที่เป็นรุ่นยกสูงโลโก้นี่ครับ Highlander นี่มี Highlander เรียบร้อยนะครับมือจับโครเมียมบันไดข้างเรียบร้อยนะสวยงามนะครับ เรามาดูด้านหลังกันด้านหลังก็สมบูรณ์เช่นกันนะครับรถคันนี้เนี่ย นี่ไฟท้ายตัวนี้ตัวใหม่แล้วนี่เป็นไฟท้ายแบบ LED อย่างนี้นะฮะไฟเบรกเป็นแบบ LED นะ ไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดอยู่นะครับแต่ไฟเบรกเป็น LED เรียบร้อยนะครับตัวนี้มือจับ ฝาท้ายเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไม่มีกล้องถอยนะเพราะตัวนี้เป็นตัว Z ธรรมดาไม่ใช่เป็น Z Prestige นะไม่มีกล้องถอยนะครับเป็นเครื่อง DDI Blue Power ตัวนี้เป็นตัวเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับกันชนอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากดูด้านในกันนะครับนี่ด้านใน liner เป็นของ Max Liner นะครับก็สภาพ สมบูรณ์นะผมให้อยู่ที่ประมาณสัก 85% แล้วกันเพราะว่าสภาพก็สมบูรณ์จริง มีการใช้งานบ้างนะตามสไตล์รถกระบะอยู่แล้วก็ต้องมีใช้งานตามปกตินะฮะแต่ตัว liner อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงนะครับ ด้านในนะอันนี้ครอบมาถึงตัวแผงท้ายเลยนะครับมีคราบการใช้งานบ้างนะอันนี้โดยทั่วไปอยู่แล้วนะนี่ผมยกให้ดูมีคราบสนิมบ้างนะไอ้ตรงอย่างเงี้ย นะแต่โดยทั่วไปไม่ได้กินอะไรเข้าไปนะไม่ได้กัดไม่ได้อะไรอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับท้ายเนี่ยจุดสปอตจุดเดิมหมดนะครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยรอยจุด mark ยังมีอยู่เลยนะเดิมจริงคันนี้สวยเดิมจริงเลยนะฮะไม่ต้องกังวลเลย สวยมาก สวยจริงหรือเปล่าเรามาดูด้านล่างกันนะรถกระบะต้องดูด้านล่างอันนี้นะครับนี่ ด้านล่างยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะฮะ เส้นสียางยังอยู่เลยนะแล้วก็เรียกว่าช่วงล่างสมบูรณ์นะดูแล้วเนี่ยเป็นรถคือมันรถนะใช้งานน้อยแล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างสมบูรณ์จริงๆนะครับเนี่ยเป็นรถใช้งานในเมืองจริงนะไม่ได้ไปลุยอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าสมบูรณ์เหมือนภายนอกหรือเปล่านะครับ ภายในตัว Z ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับภายในจะเป็นเบาะผ้าอย่างนี้นะ เรามาดูว่ารถสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูที่ผ้าเบาะเลยนะครับเพราะผ้าเบาะเนี่ยสมบูรณ์จริงนะฟองน้ำมีในสภาพสมบูรณ์มากอันนี้รถเจ้าของใช้รักษาจริงนะครับคือถ้าเป็นรถใช้ไม่รักษาเนี่ยเบาะขาดแน่นอนมีเบาะขาด ฟองน้ำเนี่ยต้องย่น ต้องเสียทรงอันนี้แน่นปึ๊บเลย เนี่ยดูอย่างเงี้ย สวยกริบเลยนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างในกันนะครับ ตัว Z นี่นะครับนี่ กุญแจเขาจะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่นะ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเรามาดูเรื่องเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับที่ผมบอกน้อยน้อยจริงนะ 63,000 63153รถวิ่งรถปีนะรถคันนี้ปี 2018 ตีไปเนี่ยรถปีนี้เข้าปีที่ 5 แล้วนะครับวิ่งอยู่ 63,000 ปีละหมื่นกว่าโล น้อยไหมเนี่ยคุณดูจากสภาพเบาะเนี่ยผมให้ดูนี่เลยก็ได้เนี่ย มันสมบูรณ์จริงนะ สภาพแบบเนี้ยบกริบเลย คือเจ้าของใช้รักษาจริงนะครับ แล้วตัวนี้ตัว Z ตัวนี้โฉมใหม่ที่เป็นตัว Minor Change แล้วเนี่ย ภายในเขาก็ตกแต่ง trim ค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะเนี่ยอย่างเช่น นี่วัสดุที่ใช้นะที่คอนโซลเนี่ยเขามีหนังหุ้มให้แล้วเนี่ยตรงแผง หน้าปัดก็มีหนังหุ้มให้พวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อย อันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงนะฮะ อันนี้บอกได้เลยรถสวยจริงนะ แล้วก็ trim การตกแต่งภายในแน่นอนประโยชน์ใช้สอยของ D-Max นี่ลิ้นชักมีให้เยอะเลยนี่ ด้านบนด้านล่างรวมถึงลิ้นชักกลางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่รวมถึงลิ้นชักกลางตัวนี้ ตัวนี้มีลิ้นชักให้ 3 ตำแหน่งเลย อันนี้ D-Max เป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีเยอะเลย แล้วก็ตัวลิ้นชักด้านบนตัวนี้เนี่ยเขามีนี่ power outlet ให้ด้วย มี power outlet ให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เนี่ยประโยชน์ใช้สอยเยอะเลย D-Max ส่วน ตัว Z อย่างที่ผมบอกว่ามันตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลัง เพราะฉะนั้นจอวิทยุเนี่ยเขาจะเป็นจอวิทยุแบบ 2 ดินธรรมดาของโรงงานนะ อันนี้น่าเสียดายไปหน่อยนึง แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ ตัวนี้ใช้งานง่ายเลยแหละนะวิทยุ AM FM เล่นได้นะครับ รวมถึงพวกการเชื่อมต่อต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบลูทูธนะ อันนี้เชื่อมต่อได้ นี่มีช่องเสียบ AUX แล้วก็ USB ให้ด้วย นี่มีให้เรียบร้อยนะ อันนี้ยังมีให้อยู่นะครับ รวมถึง CD ก็ยังเล่นได้นะ ถือว่าโอเคนะ โดยรวมใช้งานได้นะ เสียอย่างเดียวคือไม่มีกล้องถอย ตัวรุ่นนี้นะ ตัว Z ต้องเป็น Z Prestige นะ ถึงจะมีกล้องถอยให้ ส่วนแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะ มีตัวพัดลมแอร์เนี่ยปรับระดับให้ถึง 4 ระดับเลยนะ แล้วก็แอร์ Isuzu ไม่ต้องกังวล เย็นสบาย ไร้กังวลอยู่แล้วนะครับ ด้านล่างลงมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของ power outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะ เท่ากับ power outlet ด้านหน้านี่มี 2 แล้วนะ รวมถึงเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่องเสียบ USB ให้นี่มีนะครับยังมีช่องเสียบ USB ให้เพิ่มเติมอีกนะ ช่องเสียบ USB ก็มีให้ 2 ตำแหน่งเลย อันนี้ดีเลยนะครับ ส่วนเกียร์ตัวนี้แหละเป็นจุดขายของรถคันนี้ คือเป็นเกียร์ auto อันนี้ใช้งานง่ายในเมือง นะ ในเมืองใช้งานง่ายเลย เพราะเป็นเกียร์ auto เรียบร้อยนะ เป็นเกียร์ auto แบบ 6 speed ที่ใช้อยู่ในทั้ง Isuzu D-Max แล้วก็ Mu X ด้วยนะครับ ตัวนี้มีโหมด Sport Mode สามารถ shift บวกลบนะ ได้ที่คันเกียร์ตัวนี้ด้วย โอเคเลยใช้งานดีนะครับ ด้านหลังลงมาตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ 1ตำแหน่งตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะฮะข้างๆเบรกมือ แล้วก็มีอีก 2ตำแหน่งอย่างละตำแหน่งนะฮะ อยู่ที่นี่ให้ดูเลย เป็นที่วางแก้วน้ำด้านข้างของคนขับ แล้วก็ด้านคนขับมีให้อีกรวมเป็น 3ตำแหน่งนะเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แฮนด์เบรกนะตัวเบรกมือเนี่ยยังเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้ใช้งานง่าย ที่เท้าแขนหุ้มหนังเนี่ยเรียบร้อยดีนะหุ้มหนังให้เรียบร้อยเลยด้านในก็จะมีที่เก็บของช่องเก็บของขนาดไซส์กำลังดีให้อยู่ด้วยนะครับก็ ที่เก็บของเต็มเลยไม่ต้องกังวล พวงมาลัยเมื่อกี้ผมเรียนแล้วเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้านสวยงามนะครับ สภาพสวยมากนะหนังไม่มีเป็นริ้วเป็นรอยเลยนะสภาพสวยจริงแล้วก็ ด้านพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้านซ้ายเนี่ยใช้ควบคุมเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงต่างๆนะรวมถึงมีวางสายรับสายโทรศัพท์ได้อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุม Cruise Control มี Cruise Control ให้เรียบร้อยเลยนะ รถ D-Max เนี่ยต้องบอกเลยทัศนวิสัยดีนะครับนั่งสบายนะแล้วก็ ไอตัวกระจกรอบคันเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยมองเห็นได้รอบรถยกสูงนิดนึงอันนี้ถือว่า โอ้ขับง่ายนะคุณผู้หญิงก็ใช้งานได้นะไม่ต้องเป็นคุณผู้ชายอย่างเดียวนะครับดูดีนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่า ด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เบาะผ้าลายเดียวกันกับด้านหน้านะ ขึ้นลงง่ายนะครับมีบันไดให้เหยียบด้วยนะ นั่งสบายนะตัวนี้ก็ถือว่ามุมองศาการด้านหลังในการพิงเนี่ยนั่งสบายนะติดอยู่อย่างเดียวคือ ตำแหน่งของเบาะนั่งนะถ้าเราเห็นดูอยู่เนี่ย เห็นไหม ขาผมลอยนิดหนึ่งนี่ผมตัวไม่สูงนะ165เองนะแต่เนี่ย คือเบาะเนี่ยเขาเซ็ตค่อนข้างเตี้ยนะทำให้ขาเนี่ยเวลานั่งเนี่ยมันจะชันขึ้นมานะมันไม่ได้รับต้นขา Revo นี่เขาจะสูงขึ้นนะเบาะเขาจะอยู่ประมาณนี้มันจะนั่งแล้วกำลังดีเลยอันนี้เตี้ยไปหน่อยแต่ว่าพื้นที่ legroom headroom เหลือๆนะสบายๆยืดขาเข้าไปได้ด้วยนะอันนี้คือพื้นที่ไม่ต้องกังวลแต่เบาะจะนั่งคือเบาะมันทั้งสั้นแล้วก็เตี้ยลงมามันก็เลยทำให้นั่งอาจจะเรียกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะเท่าสู้ Revo ไม่ได้เอางี้นะ ที่เท้าแขนเวลานั่งทางไกลก็มีให้นะครับนี่มีให้ก็ถือว่ามุมองศาด้านหลังเอนสบายอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะแต่มีที่เท้าแขนให้ด้วย แต่ว่าที่วางแก้วน้ำเนี่ยตัวนี้จะเกะกะนิดนึงเพราะเขาจะมาวางตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายหน่อยคือถ้านั่ง3คนเนี่ยขาติด ตรงที่วางแก้ววางได้จริงนะแต่นั่ง2คนเนี่ยจะสบายหน่อยถ้านั่ง3คนจะเกะกะเขาหน่อยนะตัวนี้ที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ตัวนี้มีให้นะชาร์จโทรศัพท์ได้อันนี้ดีเลย Revo ยังไม่มีให้เลยไม่อยากบอก <laughs> นะตัวนี้แน่นอน hook มีมาให้นะครับ มี hook เกี่ยวของให้มีกระเป๋าด้านหน้าให้2ตำแหน่งก็ถือว่าโดยรวมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างครบนะตัว Z และได้เกียร์ auto ด้วยนั่งดูโดยสารทางไกลก็ไม่ได้เมื่อยเท่าไหร่หรอกนั่งได้นะครับและทัศนวิสัยการนั่งก็ค่อนข้างดี ก็โดยรวมผมว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการพับเบาะกันนะ นี่ พับเบาะง่ายด้วยตัวนี้ปุ๊บนี่ขึ้นมาแค่นี้เองนะฮะพับแบบ 60-40 เหมือน Revo นะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะต้องนี่ดันต้นไอตัวคอเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ เก็บของได้เพิ่มเติมเวลาฝนตกนะเราก็มาขนของด้านในก็ได้นะเอาของมาขนเก็บกันไว้ด้านในกันเปียกไว้ด้วยนะอันนี้คือจุดดีนะของรถกระบะ4ประตูด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์คันนี้ดีครับเพราะเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัวที่ตัวชูโรงของ Isuzu เลยนะเขาพัฒนาขึ้นมาใหม่นะพัฒนามาตอนปี 2016 ขึ้นมาเครื่อง 1.9 DDI Blue Power นะหลายคนมานั่งกังวลว่าอุ้ยรถมันจะอืดรถแค่ 1,900 ดีเซลเทอร์โบมันจะวิ่งไหวหรือเปล่าวิ่งไหวครับตัวนี้ Mu X เนี่ย body ใหญ่มากนะน้ำหนักก็เยอะยังใช้เครื่องตัวนี้เลยตัวนี้เนี่ยสบายๆไม่ต้องกังวลเราทดลองขับมาแล้วนะรถคันนี้เนี่ยจะบอกให้เลยว่าอัตราการบริโภคน้ำมันสุดยอด15 กิโลขึ้นนะ15 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายๆ16-17 กิโลลิตรเนี่ยไปได้ถึงถ้าขับกันแบบประหยัดน้ำมันจริงๆนะไม่ใช้รอบสูงนะงั้นรถคันนี้ถือว่า เวลาเอาไปใช้งานจริงคนที่เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยเพราะประหยัดน้ำมันมากที่สุดในคลาสเลยนะครับ โครงสร้างสวยไหมโครงสร้างสวยแน่นอนตัวนี้นี่ดูนะฮะน็อตไม่เดิมไม่มีขันออกนะครับแล้วก็นี่ sealer เดิมนะอันนี้ sealer เดิมหมดเลยนะครับ รถสวยนะ สติกเกอร์ครบนะครับโดยรวมนะครับผนังข้างเดิมนะสีเดิมหมดคานเดิม แน่นอนนะครับรถสวยนะครับ ตัวนี้โครงสร้างสวยมากนะแล้วก็ที่สำคัญวิ่งน้อยด้วยวิ่งอยู่แค่ 60,000 กว่าโลแค่นั้นเองปีหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะปีหนึ่งเขาวิ่งอยู่แค่10,000 กว่าโลนะรถ4 ปีกว่า5 ปีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาคุ้มค่าแค่ไหน ตัว Z ตัวนี้รู้ไหมครับ ราคาออกห้างตอนปี 2018 เนี่ย 900,000 เลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะรถคันเกือบล้านแล้วนะครับพอเกียร์ auto นะ วันนี้ราคารถผ่านไปแล้ว4 ปีเศษๆมาดูกันราคาเหลือเท่านี้ครับ นี่ 629,000 บาทโอ้โห ต้องเรียกว่าประหยัดโคตรๆนะนอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วราคาก็คุ้มค่าอีกนะครับ629เนี่ยจะบอกให้เลยนะคุณ save ไปแล้วเกือบ 300,000 บาทเอาเงี้ยนะแล้วที่สำคัญนะจะบอกให้ก่อนเลยว่า รถคันนี้เนี่ยฟรีดาวแน่นอนจ้ะฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวเลยนะจ๊ะเพราะว่ายอดจัดเนี่ยล้นๆคันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับลูกค้าจะหารถฟรีดาวคันนี้ตอบโจทย์เลยนะแล้วก็เป็นรถที่ดีมากวิ่งแค่ 60,000 กว่าโลคุณลูกค้าหาที่ไหนครับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะเจ้าของเดียวแน่นอนนะครับประวัติดีนะเข้าศูนย์ตลอดนะการันตีเลขไมล์ด้วย คันนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะหารถกระบะ4ประตูใช้งานกลับบ้านนะผ่อนหมื่นต้นๆ คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าเลยครับฟรีดาวผ่อนแค่หมื่นต้นๆเองนั้นรีบเข้ามาจับจองกันนะ รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อช่องทางฝ่ายขายมีช่องทางการติดต่อด้านล่างพร้อม QR Code ให้เรียบร้อยนะครับฝากติดตามรถสวยๆที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ